นี่คือ Khao Lam อร่อย อำเภอกงไกรลาศนะครับ จะอร่อยมากครับ ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็คือ อยู่ ถัดจากที่ว่าการอำเภอนะครับ อยู่อยู่ในรั้วที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศเลยนะครับ ผ่านไปสุโขทัยหรือแวะ ไป พิษณุโลกก็ผ่านได้ครับ ครับ จริงๆก็คืออยู่ จะว่าไปก็คืออยู่หน้าที่ว่าการอำเภอนั่นนะครับ ที่ว่าการอำเภอก็อยู่ตรงนี้ นะ เขาก็เผากันอยู่ตรงนี้แหละครับ หน้าที่ว่าการอำเภอ จะเป็น Khao Lam อร่อยครับ มีหลายไส้ครับ มีทั้งสังขยา มีทั้งถั่วดำ ไส้เผือกอะไรก็มีมีหลายไส้นะครับ ก็เลือกดูแล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ที่นิยมมากที่สุดก็คือว่าเขาบอกว่าธรรมดาครับ ธรรมดาก็คือสูตรดั้งดั้งเดิมนะครับ ไม่ได้ใส่อะไร สมัยเก่า นะเขาได้รับรางวัลด้วยครับ ได้รับรางวัลการประกวดอาหารขนมสุโขทัย นี่แหละครับ เขาก็อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเลย น่าจะเป็น สินค้าที่ เชิดหน้าชูตาของอำเภอกงไกรลาศอย่างหนึ่งนะครับ นอกจาก ขนมผิง นะก็มี Khao Lam นี่นะครับ ขายดิบขายดีครับ เพราะว่าบ่ายๆก็หมดแล้วนะครับ ใครอย่ามาเย็นมากนะครับ หมดแล้ว สักบ่ายสามเนี่ยก็คือคงจะหมดแล้วล่ะครับเพราะผมเคยผ่านมาแล้วครับบ่ายสามไม่มีแล้ว มาตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็จะมีเจ้าที่เขารับเอาไปขายก็มีครับ มารอรับเอาไปเลย ครับ คนแถวนี้เขาก็ รู้จักดีครับ แต่ถ้าอยู่ใกล้เกินไปเขาก็ เบื่อแล้วครับ แต่ถ้าคนนานๆมาครั้งทีเนี่ยก็ต้องแวะครับ แวะซื้อ แวะซื้อไปฝากหรือไปกินเองก็ได้ครับ อร่อยมาก นะ นะ เขาก็จะเผากันอย่างนี้ครับ เผาเสร็จก็ จะมา ปอกเปลือกครับ กรรมวิธีการเผา แต่ถ้า หน้าหนาว ก็จะดีครับไป คือถ้า ใครจะไปภูทับเบิก หรือภูหินร่องกล้าเอาไปเผากัน ที่อุทยานก็ได้ครับ คือ คือซื้อไปที่เขาเผาสำเร็จรูปแล้วนี่แหละก็คือพอไปถึงก็ไปอุ่นอีกทีนึงครับคือไปเผาอีกรอบนึงก็ได้ครับ หรือจะซื้อแบบสดๆหามๆเอาไปเผาเอง มันก็จะดีเหมือนกันนะครับ เคย เคยซื้อไป เผาแล้วก็ก็ก็เป็นที่สนุกสนานกันดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้า มีเวลาเผาน้อยก็คือเอาสำเร็จรูปไปแล้วก็ไปถึงก็ไปอุ่นอีกนิดนึงให้มันร้อนๆคือหมายถึงว่าไปเผาอีกนิดนึง ก็จะได้ที่แล้วอะไรเงี้ย หรือถ้าสุกแล้วก็ แค่ เผานิดๆก็ก็มีความร้อน อยู่ได้นะ แต่ถ้ามีเวลามากๆเนี่ยก็ ก็ซื้อที่เขาใส่กระบอกเรียบร้อยแล้วแล้วก็แต่ยังไม่ได้เผาเอาไปเผากันข้างบนก็ได้ นี่ปอก เสร็จแล้วก็ต้องมาปอกกันนะ